ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ วิว ข้างหลัง สูงในระดับหนึ่ง สนุกมาก ตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงจุดชมวิวของหมู่บ้านห้วยเหลืองนะครับ ก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับปานกลางพันเมตรนะครับ โอเค นี่นะครับก็คือวิวรอบๆนะครับ ผมจะไปเขาลูกโน้นแล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่า ตรง ตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดที่ถ้าใครได้ดูหมูหลามกับสเต็กกลางสายฝนเนี่ย เขาลูกนั้นนะครับ ก็อยู่โซนนู้นนะครับ ซึ่งผมได้ขับรถอ้อมมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผมจะไปทะลุตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางพวกนี้เนี่ยผมยังไม่เคยมานะครับ แต่ว่าผมก็ได้ถามคนในพื้นที่นะครับ ก็นู่นเลย เหมือนเขาแหลมๆตรงนู้นนะครับ น่าจะใช่นะครับ โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยต่อนะฮะ เดินไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะไปถึงหมู่บ้านห้วยเหลืองนะครับ เอาเชีย <laughs> ลืมรถ ไปเราไปลุยกันดีกว่า Let's go นี่เราก็มาถึงหมู่บ้านห้วยเหลืองแล้วนะครับ อยู่ลึกมาก ทางมันแยกครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปทางไหน ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกัน เอาแล้ว เอาแล้วครับ ตอนนี้ ทางแยกอีกแล้ว ทางแยกอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเสี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน <laughs> ผมจะลองไปตรงก่อนนะฮะ โอ้โหทางแยกเยอะมากเลย ผมไม่รู้เป็นทางไหนเป็นทางไหนแล้วเนี่ย อ้าว มั่วแล้วกู สรุปมันไปทางไหนครับเนี่ย มันไปยังไงวะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้หาทาง ข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว เฮ้ย ยังแยกได้อีกฮะ What the fuck ไม่เป็นไรครับผมไปตรงฮะ ข้างล่างน่าจะเป็นไร่นะครับ เฮ้ย ใช่ทางนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยว ขับขึ้นไปดูก่อนนะครับ อ้าว ก็คือผมไปผิดทางฮะ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงเส้นหลักเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมถึงทางหลักแล้วนะครับ แล้วผมจะมุ่งหน้าตามทางหลักไปอย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะบุกไปเรื่อยๆ ตันตรงไหน เราค่อยกลับ วันนี้เราต้องได้กลับบ้านนะครับ ว้าว เอาละไม่เป็นไรนะครับปลอบใจตัวเองไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยว คือเราเริ่มโผล่มาเห็นเห็นบ้านเห็นช่องเห็น เอ่อเหมือนจะเป็นไร่ชาวบ้านอะไรอย่างนี้แล้วนะครับแสดงว่าแถวๆนี้นะครับก็น่าจะ มีเป็นเขตชุมชนนะฮะ ที่ยังพอที่จะเสี่ยงดูว่าข้างหน้าเนี่ย อาจจะเป็นหมู่บ้าน ใครก็ได้คุยเป็นเพื่อนหน่อยฮะ นี่นะครับเรามาถึงหมู่บ้าน เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะนี่เป็นหมู่บ้านนะ แล้วก็จะมีชาวบ้านออกมาต้อนรับแบบ เอ่อ Resident Evil ภาคสี่ <laughs> ตกใจหมดฮะ ทำไมหมู่บ้านเงียบจังเลย ผมก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ โอ้เด็กๆ ลุยกันต่อฮะทุกคน วู้ฮู้ ดูรองเท้าผมซะก่อน โอ้โหดินแดง อาจมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ นี่ก็คือความเชื่อนะครับว่า ชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าหุ่นเหล่านี้เนี่ยจะกันโควิดนะครับ ซึ่งก็ ผู้หญิงนะ ฝ่ายนี้เป็นผู้หญิง ฝ่ายนี้เป็นผู้ชายนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ที่เชื่อกันว่าหุ่นเหล่านี้นะครับ จะช่วยกันโควิดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แล้วก็อ่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็คงจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โอเค เราไปต่อกันดีกว่า เอาละครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องมาโผล่เขาลูกนี้นะฮะ เขาลูกนี้ก็คือเขาลูกที่ผมเนี่ย พวกผมได้ขึ้นไปทำหมูหลามกันข้างบนฮะ นี่นะครับ เห็นเขาว่ากันว่าถ้าไอ้เส้นทางที่เมื่อกี้ผมหลงหลง ผมหาทางออกไม่ค่อยได้เนี่ย ที่ผมเจอทางแยกตลอดเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะมาโผล่เส้นทางนี้นะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเส้นทางที่ผมไปโผล่หมู่บ้านเนี่ย ผมเลือกเส้นทางที่เป็นทางหลักนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเลือกไปที่นั่นเพราะว่าผมจะได้ไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าผมมัวแต่ลุยเนี่ย ก็คงจะไม่ได้โผล่มาที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อดีกว่า อ้าว โอ้ shit มีรถตามหลังเรามานะครับ ผมไม่อยากให้มันแซง เดี๋ยวผมจะได้กินฝุ่น ไปครับ ไป นี่ไง ข้างหน้าเนี่ย วู้ฮู้ โคตรมัน ลุยกันได้ ครับตอนนี้นะผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็ดูสภาพนะฮะ ฝุ่นทั้งนั้น เฮ้ย เอาเป็นว่าผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็ซึ่ง ไม่คิดนะครับว่า จะกลับทะลุออกมาได้นะครับเนื่องจากเส้นทางเนี่ยผมไม่เคยไปนะครับเคยไปแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับที่ไปกันนะฮะแล้วก็ กลับมาลุยครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านไปด้วยดี ก็อย่าลืมติดตามกัน อี พี ต่อไปนะครับ